รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
กบจูเนียร์ปี 6 Thailand The Happiness สารคดีเพื่อความสุขของคนไทยทั้งประเทศ สนับสนุนความสุขโดย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่โครงการกบจูเนียร์ปี 6 Thailand The Happiness สารคดีเพื่อความสุขของคนไทยทั้งประเทศค่ะ เวทีประกวดสารคดีสั้นระดับมัธยมนะคะ และอาชีวศึกษาตอนต้นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ เวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้และแบ่งปันความสุขให้กับคนไทยทั้งประเทศด้วยค่ะ และด้วยความเชื่อมั่นนะคะ ว่าไม่ว่าจะอยู่แห่งหนตำบลใดของประเทศค่ะ และในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมจะได้สัมผัสกับความสุขท่ามกลางวิถีธรรมชาติของผู้คนห่างไกล จากทะเลสาบสงขลาจังหวัดพัทลุงค่ะ กับผลงานที่มีชื่อว่าวิถีชุมชนคนปากประค่ะ
ท้องถนนที่ไม่เคยว่างเว้นจากการวิ่งผ่านไปมาของรถรา และผู้คนมากมายที่เดินสวนทางกันด้วยความเร่งรีบ แข่งกับเวลาที่มีอย่างจำกัดในแต่ละวัน สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความวุ่นวายของสังคมในปัจจุบัน ผู้คนใช้ชีวิตท่ามกลางวัฏจักรของความเร่งรีบ จนบางคนอาจลืมที่จะมองหาความสุขให้แก่ตนเอง
ที่นี่ปากประ สายน้ำแห่งชีวิตของชาวบ้านจังหวัดพัทลุง สายน้ำสายนี้เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์อันงดงามที่ธรรมชาติรังสรรค์ขึ้น อีกทั้งวิถีชีวิตของชาวบ้านยังผสมผสานกับธรรมชาติของที่นี่ได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวละค่ะ
เป็นประจำทุกเช้าที่ชาวบ้านจะออกเรือเพื่อไปทำการประมงในบริเวณทะเลสาบสงขลา ส่วนปลาที่ชาวบ้านจับมาได้ก็จะนำมาร่วมกันแกะออกจากแห จากนั้นจึงนำไปขายหรือแปรรูปต่อไป ปลาที่จับมาได้ในแต่ละวันอาจมีจำนวนมากน้อยต่างกันไป แต่ก็เพียงพอต่อการดำรงชีวิตของพวกเขา เพราะความพออยู่พอกินของพวกเขานั่นเอง ความพิเศษของนาข้าวที่นี่ คือชาวบ้านมีการทำนาข้าวกันในบริเวณทะเลสาบสงขลา ซึ่งดูแปลกตาไปจากนาข้าวทั่วๆไป
นาข้าวริมทะเลสาบเป็นอีกมุมหนึ่งที่มีทัศนียภาพสวยงามของจังหวัดพัทลุง ซึ่งเกิดจากการปรับตัวเข้าหาธรรมชาติของชาวปากประค่ะ
อีกหนึ่งอุปกรณ์จับปลาที่มีความสำคัญมากบนสายน้ำแห่งชีวิตสายนี้ ก็คือยอยักษ์ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่เกิดจากวิถีชีวิตของชาวบ้าน ที่ใช้ชีวิตร่วมกับสายน้ำสายนี้มาอย่างช้านาน จนหล่อหลอมให้เกิดภูมิปัญญาในการประดิษฐ์ยอยักษ์ขึ้น
เราไปรู้จักยอยักษ์กันเลยดีกว่าค่ะ คุณลุงคะยอนี้ทำมาจากอะไรเหรอคะ
จากไม้ธรรมดาเนี่ยไม้ไม่รู้
แล้วส่วนใหญ่เขาใช้ไม้อะไรกันเหรอคะ
ไม้เม็ด
ไม้สมิธหนูอยากให้ลุงลองทำให้หนูดู หนูอยากทำบ้าง
ทำอะไร
ยกยอ
ขึ้นไปเองเลย
ก็ ลุง
การใช้ชีวิตในแต่ละวันของชาวปากประ จริงอยู่อาจจะมีความเหนื่อยล้าบ้าง แต่สิ่งที่พวกเขาได้มาก็ดูจะคุ้มค่ามากพอ ที่จะทำให้พวกเขาหายเหนื่อยได้ ทั้งรายได้ที่ได้มาในแต่ละวัน และการที่ได้ใช้ชีวิตอยู่ในถิ่นที่เกิดมา
แม้นี่จะเป็นความสุขที่คนอื่นอาจมองว่าเล็กน้อย หรือไม่เห็นค่าของมันเลย แต่สำหรับพวกเขาชาวปากประนี่คือความสุขที่ยิ่งใหญ่ แล้วคุณล่ะ ลองถามตัวคุณบ้างหรือยัง ว่าความสุขที่แท้จริงของคุณนั้นคืออะไร
โอ้โห เรียกได้ว่าความสุขแบบเรียบง่ายท่ามกลางธรรมชาตินะคะ เป็นความสุขที่คนไทยเสาะแสวงหาจริง ๆ ค่ะ ส่วนวันพรุ่งนี้นะคะ จะเป็นความสุขจากเด็กๆ ทีมไหน ผลงานเรื่องอะไรนะคะ พลาดไม่ได้ค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ